สวัสดีค่ะครูออนพามาดูกิจกรรมวันนี้ กิจกรรมดีๆสำหรับลูกๆของเราในชั้นป .หก ค่ะ กิจกรรมอำลาขอขมาครูนะคะ วันนี้เด็กๆได้ใบประกาศแล้วค่ะเขาจบแล้วนะคะไปดูกันเลยค่ะณตรงนี้เป็นบริเวณโดมนะคะ จะมีนี่เห็นไหมเขาเรียกว่า เราจัดซุ้มให้เขาได้ถ่ายรูปถ่ายภาพที่ระลึกค่ะว่าจบแล้วค่ะแล้วสีหน้ายิ้มแย้มขอแสดงความยินดีด้วยนะลูกแสดงความยินดีด้วยเนี่ยดูดูตังค์นะคะดูตังค์เนี่ยของจริงไหม
ไม่ค่ะเป็นกาโม
อันนี้ อ่า อันนี้
เป็นกาโม
อันนี้กาโม่ด้วยไหม
อันนี้อันนี้กาโมอันนี้ไม่ใช่กาโม
อ่า ไม่เป็นไรนะเนี่ยของแสดงความยินดีด้วย
อันนี้ของจริง อันนี้ของจริง
อ่าบ๊ายบายกล้องหน่อยสิจะไปแล้ว อีกซุ้มหนึ่งนะคะ อีกซุ้มหนึ่งค่ะ ที่เราทางโรงเรียนจัดไว้ให้ค่ะ ให้ลูกของเราได้มาถ่ายภาพร่วมกัน เด็กๆคุณพ่อคุณแม่ก็มาถ่ายภาพตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เรามาเจอครูแบงค์
สวัสดีสวัสดีครับ
อดีตครูโรงเรียนเราค่ะ ไปได้ดิบได้ดีแล้วนี่เป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
<laughs> ยังไม่เป็นครับผมเป็นรองผู้ใหญ่ก็ได้ <laughs> ครับ
เป็นคุณครูนะคะว่าที่เชี่ยวชาญในอนาคตค่ะ
โอ้ขอบคุณครับผม
ว่าที่ผอเขตด้วย
โอ้โหสาธุครับ
ค่ะขอบคุณครูแบงค์
ไม่ห้องเราลืมมาก
ตรงนี้นะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ น้องหนูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่เอ็มแบกจะเยอะมาก
สวัสดีค่ะ ช่องครูออน แชนแนล นะคะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะเขาจัดดอกไม้มา แล้วก็วันนี้มาจำหน่ายเนาะ
ใช่ค่ะ
มาบริการเพื่ออำนวยความสะดวก
จัด backdrop ด้วยค่ะ backdrop ถ่ายรูป
จัด backdrop ถ่ายรูปด้วยนะคะที่ถ่ายรูปค่ะ
ให้เด็กๆให้น้องๆทุกคน
มาทุกกิจกรรมต้องอาศัยเขาทั้งทีม
ค่ะ
ที่หน้าอะไรเห็นดอกไม้สวยๆอันเนี้ย เห็นเด็กถึงต้องเยอะบอกเอ๊ะไปซื้อที่ไหนมาที่ที่นี้เอง
ค่ะ
สวยค่ะ โอเค วันนี้มาแสดงความยินดีกับลูกเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ สยามมันติซอฟนะคะ สุดยอดนะคะมาแสดงความยินดีกับคุณลูกทั้งสองเลย วันไหนลูกปหกทับอะไรลูกทับแปดทับแปด
แปดครับ
ทับแปดไม่น่าแฟนคลับแฟนคลับ ยินดีด้วยนะคะ
เป็นแฟนคลับคุณครูออนนะคะ
แฟนคลับตัวยงตัวยงด้วยนะคะ
ฝากติดตามคุณครูออนด้วยทำเพื่อเด็กๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็
น่ารักน่าชมเชยมาก
นี่ก็เป็นผู้สนับสนุนให้ความรู้ทางโรงเรียนมาตลอดเหมือนกัน
ยินดีด้วย
แอบนะให้กดให้ด้วยกดติดตามช่องออนตาม
กดทุกอย่างแล้ว แต่แค่ไม่บอกให้ <laughs> รู้กันนะครับ
ได้
ฝาก ฝากผลักดันพี่โต้งให้บรรจุด้วย <laughs> ฝากเลยสวัสดีนะครับผมยินดีเสมอครับ
เชี่ยวชาญให้ได้นะ
โอ้โหสาธุครับผมเหนื่อยเลยเนาะช่วงแรกนะครู
รู้แล้วกันเหนื่อยต่อไปก็ชัวร์
ครับผม ขอบคุณครับผม
จะให้ดูนะคะท่านผู้ชมจะให้ดูนะคะทุกท่าน เป็นปีแรกเลยค่ะ ที่มีมิติใหม่ที่ดีนี่คือรางวัลสำหรับลูกของเราเนาะแม่หลินค่ะหัวหน้าลมิดานะคะจากโครงการ ไอ ซี ซี ค่ะ
ภาษาจีนค่ะ
นำมาให้เออภาษาจีนนำมาให้หลานใช่ไหมคะ
จอนนี่ค่ะ
นำมาให้เจ้านี่
อยู่คณิตเข้มนะคะ
คณิตเข้มค่ะ
โอเคค่ะ
สุดยอดค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ตามหาหลานยังไม่เจอค่ะ
หลานยังไม่เจอค่ะ มาเราไปกันต่อ
เด็กชายสุพัฒน์แฉสูงเนิน เด็กชายอภิวัฒน์ภูลทะเล เด็กหญิงเบญญาภารัตนารักษ์ เด็กชายสุภเริกษ์กองเกิด เด็กหญิงละพัฒนาที่กระโทก เด็กหญิงกันวราสว่างสุข เด็กชายกฤตภัคเพียสุพรรณ เด็กชายณัฐสิทธิ์รัตนเนน เด็กชายโสพลวิทย์มันศรีชุม รวินอาจปรุ เด็กหญิงพัชราพรมิตรทร เด็กหญิงอริสราหวังแอบกลาง เด็กชายธรรมนูญวาจาสิทธิ์ เด็กชายนาวินเดชหามาศ
สาลีวัง เด็กชายสุขนัยวางมณี เด็กหญิงที่คำพรสมลือชาชัย เด็กหญิงพิชญาภาแก้วเขียว เด็กหญิง